งัวแล้วเฮากะ สิไปหดสวนต่อเนาะจ้ะเนาะค่ะ เมื่อวานเฮาหดบ่แล้วเนาะค่ะคำ ค่ะ ค่ะ ฟักทองใหญ่เนาะจ้ะเนาะปลูกไว้ก็งามแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับป้าตันเช่นเดิมนะคะเนาะช่องพุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะ วันนี้เฮาเอาน้องงัวออกมา ผูกตอนเช้าๆเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ งัวของเฮาก็ผูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะบรรยากาศเช้าๆนี่ค่ะ ค่ะ กระไสแน่นะคะปลาเสาแห้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ค่ะหมอกเพิ่นก็หลายหลายเนาะค่ะหมอกลงเนาะค่ะ นี่ค่ะแต่กลางวันเพิ่นก็หอนแห้งเนาะค่ะ นี่ค่ะ หมอกเพิ่นยังบ่จางเนาะค่ะเนาะหมอกยังหลายอยู่เนาะค่ะ ขมุกขมัวเนาะจ้ะนี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆของเฮานี่ค่ะ นี่ค่ะหน้าที่เพิ่นไถไว้นี่เนาะค่ะเนาะอ่าตอนเพิ่นไถตอนแรกกับอ่านกกาเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาหากินหอย ค่ะนกกาบ่มีแล้วก็มีนกปากห่างเนาะค่ะว่าแท้นี่เสาร์นี้มีนกปากห่างหลายหลายเนาะค่ะเพิ่นมาหากินหอยเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ นกปากห่าง ค่ะเพิ่นมาลงหากินหอย ท้องฟ้ากะ แจ่มใสเหมือนเดิมเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ กะมื้อนี้ก็สิฮ้อนคักอยู่เหมือนเดิมเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มแห้งค่ะ กะแดดแต่เช้าเลยค่ะนี่ค่ะ เช้ามากอะบ่มีเมฆจ้าก่อนเนาะค่ะ กะสิฮ้อนเนาะค่ะกะมีนกปากห่างเพิ่นมาหากินเนาะค่ะตอนเช้านี่ค่ะ นกปากห่างแน่กาแน่แต่กาบ่หลายเนาะค่ะเนาะนกปากห่างเพิ่นสิหลายค่ะ เป็นร้อยเนาะค่ะเนาะโอ้อยู่ฝั่งพุ่นเนาะจ้ะ เพิ่นก็มา หากินไกลๆหน้าปังเพิ่นนำเนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศเช้าๆของเฮา แต่คืออากาศก็ยังเย็นอยู่เนาะค่ะแต่ว่ากลางวันก็ร้อนร้อนเนาะจ้ะนี่ค่ะ หมอกะ นี่ค่ะบรรยากาศนี่ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ บ้านเฮาตอนเช้าเนาะจ้ะนี่ค่ะ เราก็พากันผูกน้องงัวน้องเพิ่นเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะค่ะ ออกมาผูกเบิดสุเจ้าเนาะค่ะ นี่ค่ะเราก็มีอยู่หลายของเนาะค่ะเนาะในธง ข้างบนเฮานี่เนาะค่ะ ค่ะก็ประมาณนี้เนาะจ้ะ งัวฝูงใหญ่เพิ่นก็ออกไปหากินไกลๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะอยู่แถวป่าเห็ดเฮาพุ่นละค่ะป่าเฮาเก็บเห็ดเขาก็เพิ่นมีหวยเนาะค่ะเนาะแถวนั้นค่ะ เพิ่นกินหญ้าแล้วก็เพิ่นได้กินน้ำค่ะงัวฝูงใหญ่เพิ่นตอน อ่าบ่ายแก่ๆเพิ่นจะสิขึ้นมา เฮาก็สิได้ปล่อยเพิ่น น้องงัวของเฮาปล่อยเพิ่นใส่งัวฝูงใหญ่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ค่ะ น้องน้องบัวเพิ่นก็กินนมเนาะค่ะโอ้นี่ค่ะ ค่ะ บรรยากาศเขาหน้าปังเพิ่นก็เขียวสดใสเนาะจ้ะนี่ค่ะ ผูกน้องงัวแล้วเฮากะ สิไปหดสวนต่อเนาะจ้ะเนาะค่ะเมื่อวานเฮาหดบ่แล้วเนาะค่ะค่ำ ค่ะสิไปทำการหดไม้ค่ะ แดดแห้งมื้อนี้ต้องหดตอนเช้าเนาะค่ะเพิ่นสิได้ ซุ่มเนาะค่ะเพิ่นสิได้บ่เหี่ยว บักอื้อของยายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งบักอื้อว่าเพิ่นเติบโตส่ำใดแล้วเนาะจ้ะเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งฟักทองยายเนาะจ้ะเนาะเราปลูกไว้ ก็งามแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ฟักทองโอ้สวยเนาะค่ะเนาะมีแต่ เครือใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ยอดสวยๆเลยนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่นพันธุ์ออกดอกเนาะค่ะเนาะเพิ่นพันธุ์ติดลูกค่ะออกดอกเล็กๆค่ะ กำลังแต่ สีงามเนาะค่ะ ยังไม่ทันออกลูกนะจ๊ะเนาะ ฟักทองค่ะ ก็ พอจะได้กินเยอะเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นติดลูกให้เฮาได้กินค่ะแต่ก็ นี่ค่ะนี่ค่ะน่าน่าจะติดแล้วค่ะเนาะค่ะ จากฟักทองของยาย นี่ค่ะ งามแล้วเริ่มจอดอกแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะต่อจอดอกเล็กๆนะจ๊ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะค่ะ <coughs> ค่ะกระปุก พอได้กินเนาะค่ะเลือกกินกับขายเนาะจ้ะเนาะค่ะ มันได้มีพื้นที่ว่างค่ะกับปลูกไป ค่ะเฮาก็สิมาเบิง อีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ยายเราปลูกฟักทองมาคือกันนะคะ ที่พื้นที่ว่างที่เฮาเคยปลูกเขาอะค่ะนี่ค่ะเพิ่นกำลังปลูกแล้วค่ะเนาะเฮาบ่ได้ไถหรอกค่ะเฮาก็ขุดหลุมปลูกกันเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กำลังแต่สีใหญ่เนาะจ้ะเนาะค่ะ เพราะทางทางนี้ปลูกที่หลังเนาะจ้ะเนาะอันนั้นปลูกก่อน ค่ะก็เริ่มงามค่ะค่อยๆทยอยปลูกนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะนี่ค่ะ เริ่มฮ้อนแล้วเนาะค่ะเนาะ พอแดดยามเช้าเพิ่นก็แห้งโอ้ดอกผักบุ้ง ดอกผักบุ้งก็ออกดอกแซวเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ พาเลาะไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ในสวนของเฮานี่ค่ะ ก็จะได้ทำการโฮดเพิ่นจะได้เย็นเนาะค่ะเนาะความแดดเพิ่นกะ แห้ง ค่ะ จะได้บ่ค่อยบ่แห้งเนาะจ้ะนี่ค่ะ ฝรั่งใหญ่กับดอกไม้เนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะฝรั่งกับดอกลายอยู่เนาะค่ะนี่ค่ะเพิ่นเริ่มดอกไม้ กะวัดก้อนก็เก็บไปหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะค่ะ เริ่มออกดอก ค่ะ ก็ดอกลายอยู่เนาะค่ะเนาะ ฝรั่งเพิ่นก็บ่ค่อยมีปัญหาเนาะค่ะเพิ่นก็ ดอกแล้วเพิ่นก็ติดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็คือหมากม่วงเนาะค่ะหมากม่วงกะ มะม่วงของเราดอกก็พ่อปั้นนั่นแหละค่ะจักสิติดบ่ติดค่ะแล้วแต่แต่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นสิติดหน่วยเฮาได้กินบ่หมากม่วงของเฮาก็ได้ ค่ะ นกกาก็หลายหลายเนาะค่ะเนาะ มาหากิน หอยขางสวนเฮานี่เนาะค่ะที่เป็นไทยเนาะจ้ะเนาะ หลายแห่งค่ะ ทั้งกาทั้งนกปากหางเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิไปรอเบิ่ง หมากไฟของเฮา ว่าเป็นแนวใดเนาะจ้ะ จะสิติดบ่ติดเนาะค่ะเนาะ ดูต้นมะไฟ ติดบ่ น้องเฮาน้ำก็แห้งจะเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะลองล้างสวน อุ้ย ดอกก็ล่นเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ล่น <coughs> นี่ค่ะ ล่นก็มียังอยู่ก็มีเนาะค่ะ โอ้ยดอกปีนี้มะไฟก็ติดโผติดผู้ พูนในกิ่งการสาขาก็ดอกเบิดเลยเนาะค่ะเนาะว่าแต่เพิ่นสิบ่ดอก นี่ค่ะ ดอกก็บ่ติดหน่วย เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิติดให้เฮาบ่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ติดไปเบิดทุกกิ่งการสาขาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ มาไฟก็ได้ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะค่ะได้จะไปหาหัวสวนก่อนเนาะค่ะเนาะมันแดดแล้วเนาะค่ะได้จะห่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะก่อนจบคลิปเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะช่องของเฮาค่ะเศษน้ำดิน Channel เพื่อเป็นกำลังใจเฮาให้คลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ๊ะเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ